สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ Teacher ฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้ Teacher ฝนมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆทำ นั่นก็คือ กิจกรรมปั้นดินน้ำมันรูปผักค่ะ วันนี้ Teacher ฝนจะมาสอนเด็กๆ ปั้นรูปแครอทและมะเขือเทศกันนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาปั้นพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆ เตรียมดินน้ำมันสี orange ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็นำมาปั้นเป็นรูปทรงรีแบบ Teacher เลยนะคะ ปั้นปั้นปั้นให้เป็นรูปทรงรีเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันสี green ขึ้นมานะคะ เล็กๆ แล้วนำมาปั้นทรงรีเหมือนกันนะคะ แต่ขนาดเล็กกว่าค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วนำ2ชิ้นมาประกบกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แครอทของเรา ต่อไปเรามาปั้นมะเขือเทศกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันสีเรดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วนำมาปั้นเป็นรูปทรงกลมค่ะ นวดนวดนวด ปั้นปั้นปั้นเป็นทรงกลมเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันสีเขียวชิ้นเล็กๆมาปั้นเป็นทรงรีค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วนำมาประกบกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะมะเขือเทศของเรา ตอนนี้เราก็ได้ทั้งแครอทและมะเขือเทศแล้วนะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ปั้นดินน้ำมันสนุกไหมคะ เด็กๆสามารถปรับขนาดของแครอทและมะเขือเทศตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ อาจจะเป็น 2 หรือ 3 ชิ้นก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆปั้นดินน้ำมันเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปภาพหรือส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้ Teacher ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Teacher ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย